สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเครื่องดื่มที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการประถมศึกษาห้อง 2 ชอบดื่มมากที่สุดนะคะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวเกวลินทองวงศ์ 2. นางสาวนลินรัตน์อาจวิชัย 3. นางสาววราพรอุคำ 4. นางสาว Kaewmanee Saket ค่ะ
ขอบเขตการสำรวจนะคะ จะสำรวจเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ชอบดื่มมากที่สุดของชั้นปีที่ 1 สาขาการประถมศึกษาห้อง 2 จำนวน 29 คนค่ะ เครื่องดื่มที่สำรวจนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ชาเขียว 2. โกโก้ 3. ชาไทย 4. นมชมพู 5. ชานมไต้หวัน 6. บลูฮาวาย 7. ชาเขียวมะนาว 8. โออิชิกลิ่นมะนาว 9. นมสด 10. ลาเต้ 11 กาแฟค่ะ
ตามแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ เครื่องดื่มที่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการประถมศึกษาห้อง 2 ชื่นชอบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ชาเขียว 37.9% ชาไทย 13.8% โกโก้ 20.7% นมชมพู 10.3% บลูฮาวาย 3.4% ชานมไต้หวัน 6.9% ชาเขียวมะนาว 3.4% โออิชิกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว 3.4% ส่วนกาแฟนมสด ลาเต้ไม่มีคนชื่นชอบนะคะ
สรุปจำนวนคนที่ชอบเครื่องดื่มแต่ละประเภทนะคะ ชาเขียว 11 คน โกโก้ 6 คน ชาไทย 4 คน นมชมพู 3 คน ชานมไต้หวัน 2 คน บลูฮาวาย 1 คน ชาเขียวมะนาว 1 คน โออิชิกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว 1 คน ส่วนกาแฟนมสดและลาเต้ไม่มีคนชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ